ซึ่งตอนนี้ที่ระยองนะลุงผมเฝ้าอยู่คือวันนี้จะขึ้นอีกประมาณสี่คันนะครับผมยังเปิดไม่หมดนะ ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นทองแดงเลยนะเป็นมอเตอร์นะ ตื่นเต้นไหมครับพี่เปิดกล่องเปิดโกดังสุ่มมูลค่าเจ็ดล้านครับ
ตื่นเต้นค่ะ นอนไม่หลับเลย
มีเนียมเหรอเครื่องมีเนียมปะ
ใช่
มีเนียมนะทุก อันนี้เป็นของที่เขาใช้งานเกือบหมดแล้วนะแล้วเขาก็เปลี่ยนมานะครับ มาลุ้นกันดีกว่าว่าแม่จะเกลือไหมผมว่ารู้สึกว่าแกค่อนข้างมั่นใจนะว่าของที่แกนำมาน่ะมีมูลค่า
พื้นที่สองไร่นะฮะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะลูกค้าก็เข้ามาคุยเรื่อยๆนะครับพวกนี้
สวัสดีครับพบกับผมบัคนะฮะในช่อง STYLE BUCK ครับวันนี้ผมก็เป็นเหมาโกดังมูลค่าถึงเกือบเจ็ดล้านบาทกันเลยนะฮะในโกดังเนี่ยโอ้โหมีของมากมายไปหมดนะวันนี้ผมก็ได้ทำการนำรถนะฮะไปขนของจากโกดังที่ระยองนะมาลงที่อนันต์ทรัพย์ของผมตอนนี้ก็กำลังลงกันอยู่นะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าในโกดังเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะซึ่งตอนนี้ผมเนี่ย เห็นและบางส่วนเป็นอะไหล่รถนะฮะอะไหล่รถยนต์นะฮะยี่ห้อหนึ่งแต่ค่อนข้างที่จะเยอะมากมีทั้งหม้อน้ำมีทั้งของอะไรเต็มไปหมดนะฮะ เปิดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันว่าเนี่ยผมกำลังลงของนะซึ่งตอนนี้ที่ระยองนะลุงผมเฝ้าอยู่คือวันนี้จะขึ้นอีกประมาณสี่คันนะครับ สี่คันนะครับเป็นโกดังเนี่ยจะเป็นโกดังสุ่มนะครับ โกดังสุ่มเลยแหละสุ่มของอยู่ในนั้นนะฮะ รถคันนี้ก็มาจากระยองนะของที่ลงเนี่ยสังเกตได้จะเป็นในลังไม้นะครับไม่เกี่ยวกับด้านหลังนะ จะเป็นของที่อยู่ในลังไม้นะครับ นี่ฮะคนงานกำลัง ลงของกันอยู่นะครับนี่ครับลงด้วยรถแมคโครนะ โกดังก็เดี๋ยวผมให้เปิดให้ดูแต่ละโกดังผมยังเปิดไม่หมดนะ ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน นี่ครับเป็นกล่องสุ่ม มาจากหน้างานซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับเผื่อแบบว่าเป็นงานของใครใครสนใจ ครับลองเข้ามาดูได้เนี่ยมีแหนบด้วยนะ แหนบ เยอะอยู่เหมือนกัน ลุ้นไหมเอาจริงนะซื้อมาเจ็ดเกือบเจ็ดล้านอ่ะไม่รู้นะว่าอะไรอยู่นั้น เรารู้แค่แบบคร่าวๆเฉยๆนะ โอ้โหอันนี้เป็นทองแดงครับ ตัวนี้เป็นทองแดงเลยนะเป็นมอเตอร์นะ โอ้โหอันนี้ฮะ อันนี้มาด้วยกันหมดเลยนะเนี่ยนี่เนี่ยมาด้วยกันหมดเลยนะนี่ นี่เป็นชุดพวกนี้ นี่ครับให้ดูฮะมีน็อตมีอะไรเต็มไปหมดเลย มีอะไรบ้างเนี่ย มีแม็ก สุ่มโกดังเจ็ดล้านนะต้องแบบต้องทำแบบปกแบบเวอร์ๆหน่อยนะ นี่ รถคันแรกก็ ขนรถรถรถพ่วงคันแรกขนไปเรียบร้อยแล้วนี่อีกคันนึงก็กำลังมาลง ของวันที่สองนะครับ
คันหนึ่งมาลงแล้ว รถอีกคันหนึ่งที่ว่าเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นกล่อง กล่องมาจากโรงสุ่มนะเรียกว่าโรงสุ่มดีกว่า นี่ครับมีของมีสแตนเลสมีข้อต่อที่เป็นเลสเต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้ก็มาจากหน้างานของ ปลวกแดง ตื่นเต้นไหมครับที่เปิดกล่องเปิดโกดังสุ่มมูลค่าเจ็ดล้านครับ
ตื่นเต้นค่ะ นอนไม่หลับเลย
อ่าครับ
เครื่อง
เครื่องมีเนียม มีเนียมเหรอเครื่องมีเนียมปะ
ใช่เครื่องนี้
เครื่องมีเนียมมาดูด ครับอันนี้ก็เป็นคันที่คันที่สิบนะอันนี้เป็นคันที่สิบครับผมมาถึงแล้วขึ้นเมื่อเช้าเองนะคันที่สิบ เป็นวันที่สามของการเปิดโกดังสุ่มมูลค่าเจ็ดล้านบาทครับผมก็อัดมาทุกวันรถก็มาลงทุกวันเลยนะของก็ลงทุกวันนะวันนี้ก็นี่ฮะกำลังลงกันอยู่เลย ของกว่าสองร้อยกว่าตันนะ ขนกลับมาที่ อาณาจักรอนันต์ทรัพย์นะครับผมก็เผื่อใครสนใจนะฮะลองเข้ามาดูกันได้ครับเนี่ยครับโคมไฟกระจังหน้าเยอะครับ อันนี้เป็นของที่เขาใช้งานเกือบหมดแล้วนะแล้วเขาก็เปลี่ยนมานะครับ มาลุ้นกันดีกว่าว่าแม่จะเกลือไหมผมว่ารู้สึกว่าแกค่อนข้างมั่นใจนะว่าของที่แกนำมาน่ะมีมูลค่ามากกว่าที่เราซื้อไปนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจัดเรียบร้อยเป็นสัดเป็นส่วนไงผมมาอัปเดตให้ทุกๆคนได้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าสุ่มโกดังครั้งนี้ผมจะ ได้หรือขาดนะฮะ วันนี้ก็ กำลังขับรถไปหน้างานระยองนะครับ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะที่เราขนของพอดีขนไม่หมดนะครับ เหลือบางส่วนนะฮะ ก็นี่ฮะผมให้ดูข้างหลังโกดังเมื่อเช้านะที่ผมมาขนย้าย นะครับวันนี้ผมนำรถเข้ามาสามคันนะครับวันที่สี่นะครับสำหรับการขนย้ายโกดังสุ่มของผมที่ผมมาเหมาที่ปลวกแดงระยองนะฮะเนี่ยฮะข้างหลังโล่งเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ขนขึ้นรถแล้วหนึ่งคันสองคันนะฮะอันนี้คันที่สองขนแล้วนะครับเหลืออีกเหลืออีกกลุ่มนึงนี่ ให้ดูด้านหลังนี่เหลือตรงนี้นะฮะ เป็นเป็นพวกอ่ายางเก่าเป็นพวกเบาะรถนะครับแล้วก็มีข้างนอกเหลืออีกเป็นยางล้อรถอ่าน่าจะเป็นรถรถแข่งนะรถมอเตอร์ไซค์รถแข่งเหลืออยู่บางกลุ่มนะเดี๋ยวผมก็จะไปขนนะครับเพราะว่ารถเรียกรถมาสามคันเดี๋ยวขึ้นไปอีกคันหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวกำลังมาขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้คนงานก็เริ่ม อ่าเข้ามาขนย้ายแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะที่โกดังผมก็ให้คนงานที่ร้านนะแกะของสแตนเลสมีเนียมเหล็กนะแยกกันคัดแยกกันนะครับเดี๋ยวผมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะรีบขับไปที่โกดัง อาณาจักรอนันต์ทรัพย์ของผมนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปเจอกันที่โกดังครับผมวันนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายตั้งแต่ขนย้ายมาก็วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับผมขนย้ายอยู่ประมาณสี่วันนะฮะวันนี้เป็นวันที่ห้าของการ ขนของจากโกดังสุ่มที่ปลวกแดงนะฮะระยองนะมาที่อาณาจักรอนันต์ทรัพย์ของผมเองนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านนะครับวันนี้ผมก็เมื่อวานก็ไปขนเที่ยวสุดท้ายมาแล้วนะฮะกลับมาก็ให้คนงานแกะนู่นแกะนี่นะครับวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วครับกับการที่ผมไปเหมาโกดังดีกว่าครับเหมาโกดังเจ็ดล้านบาทนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย มีเนียมนะเนี่ย แม็กรถ เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน นี่ฮะก็มีบางส่วนก็รื้อออกมาหมดแล้ว อันนี้ก็ ไหนที่เขาเรียกว่าของแกะสะอาดสะอาดเพราะว่า เนื้อล้วนๆ อันนี้เป็นปุ่มสวิตช์ อันนี้เป็นปลั๊ก อันนี้เป็นบอร์ดบอร์ดจริงๆเนี่ยเขาก็มีคนรับซื้อบอร์ดเพราะว่า มันสามารถเอาไปแกะเป็นทองคำได้ ทุกบอร์ดจะมีทองคำนะครับทองคำที่เราใส่กันนี่แหละ นะ สายไฟครับ นี่โห อันนี้เป็นทองแดง อันนี้เป็นทองแดงนะครับ สะอาดมาก โอ้โหอันนี้เป็นมาจากโกดังทั้งหมดนะครับที่เป็นเหมามา เป็นบอร์ด ก็เป็นทั้ง มีเนียมแล้วก็เป็นทองแดงต้องแตะอีกทีนึง อันนี้สายไฟ อันนี้สายไฟทองแดง นี่เยอะขึ้นมากครับจากเมื่อวาน พอมาคัดรวมกันนะฮะเอาเอาหมวดหมู่นะคัดหมวดหมู่มีเนียมก็มีเนียมทองแดงก็ทองแดง อันนี้ก็สายไฟ สายไฟนะมองไกลนึกว่าทองแดง นี่ครับมีเนียม พื้นที่สองไร่นะฮะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะลูกค้าก็เข้ามาคุยเรื่อยๆนะครับพวกนี้ ถ้าเป็นมีเนียมสักสองร้อยตันนะสิบสี่ล้านนะครับ <laughs> เพราะว่ามีเนียมนี่โลนึงก็เจ็ดสิบบาทนะถ้าจะขายพอดีมีลูกค้าเข้ามาคุยกับผมเลยนะฮะให้ผมไว้ประมาณเก้าล้านนะครับเอาไปหมดเลยนะทั้งร้านผมผมก็ยังดีกว่านะเพราะว่าผมดูแล้วมันมีของใช้งานที่ ที่ยังไปได้เยอะแล้วผมว่าคิดภาพแค่มีเนียมสมมุติว่าถ้ามีเนียมแบบประมาณสักร้อยกว่าตันอย่างเงี้ย มันก็เป็นเงินแบบเกือบเจ็ดล้านแล้วเอาแค่ร้อยตันนะทุกคนก็เจ็ดล้านแล้วผมได้ทุนแล้วนะผมแค่มีเนียมร้อยตัน แล้วมีสแตนเลสมีทองแดงอะไรอีกนะทุกคนมันผมว่ามูลค่าผมอะมันเกือบไปถึงสิบล้านได้เลยนะ ทุกคนอันนี้ผมไม่ได้โม้นะมูลค่ามันถึงประมาณนั้นจริงๆนะบางเจ้าก็มีสิบเมื่อวานมีให้แปดล้านวันนี้ให้เก้าล้านนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมต้องคุยคุณแม่ก่อนว่าที่เราคุยกันเนี่ยว่าเฮ้ยมันมันไปได้มันไปได้ไหมมันเราจะทำถ้าเราทำเองเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วสิบล้านแต่มันต้องใช้คนใช้เวลานะถ้าเราเหมาไปเลยนะครับผมก็เหมาให้ทุกให้เขาไปทำกันต่อนะครับก็อาจจะต้อง อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นอันนั้นก็คือทำให้ผมอะ save cost แล้วก็ move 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 ไปงานอื่นแล้วผมจะบอกที่ง่ายคือถ้าสมมุติว่า ผมมีงานตอนเนี้ยผมมีงานรออยู่ ผมก็อาจจะขายเลยแล้วผมก็จะได้ไปงานอื่นต่อนะผมอาจจะขายสักเก้าล้านหรือสิบล้านสิบล้านเนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรแล้วผมได้กำไรแล้วสามล้าน ผมไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ ได้กำไรแล้วสามล้านไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ไป move ไปที่งานอื่นต่อ นะครับแต่ตอนนี้ก็คือ ยังดูผมยังดูของไม่หมดเลยกับคุณแม่เปิดยังไม่ครบทุกกล่องเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูของจากในโกดังจากที่ ทุกจากที่คนงานได้แกะอยู่นะฮะเห็นลุงเขาแกะดูก็ดูแล้วว่ามันมันของดีเยอะเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ผมมาดูความคืบหน้านะมาแกะโกดังมาเปิดกล่องจากโกดังให้ดูว่ามีอะไรที่แบบว่าผมใช้งานได้บ้างนะครับก็ ความคืบหน้าคร่าวๆของโกดังสุ่มนะครับในวันที่ห้า นะครับที่ผมได้เอามาผมเอาขนผมขนมาประมาณสี่วัน วันนี้วันที่ห้าก็เริ่มแกะเริ่มอะไรกันทำงานครับลูกน้องผมทำงานเร็วครับทุกคนทำงานเร็วมากคนงานทำงานเร็วมาก คัดสรรนะข้างหลังก็ยังเป็นกล่องนะกล่องอยู่กล่องสุ่มอยู่อะ เออเนี่ยมาหลบมุมพูดเพราะว่า ลูกค้าเขาก็คุยอยู่เขาก็ให้เขาเราให้เขาเดินดูไปเลยฮะแล้วก็พอใจในราคาไหนทำกันได้ก็มาคุยกันนะครับแต่ตอนนี้ที่ราคามากกว่าเมื่อวานให้ไว้แปดล้าน วันนี้ให้แล้วนะฮะเก้าล้านโอเคเดี๋ยวค่อยดูกันว่ามีเจ้าไหนมาให้มากกว่านี้ไหมคือมันราคาเรายังไม่ตัดสินใจเพราะว่าเราเรายังรู้อยู่ว่าของมันมีประมาณไหนเดี๋ยวผมก็ต้องเช็คด้วยนะครับเดี๋ยวจะจบลงยังไงนะฮะผมจะเหมาหรือเปล่าหรือว่าผมตัดสินใจคัดเองทำเองขายเองก็ได้นะครับเดี๋ยวไงผมมาอัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนนะฮะฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากถ้าชอบใจคลิปนี้กดไลค์นะฮะหรือว่าใครมีอะไรที่แบบน่าสนใจยังไงมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นะฮะบอกว่ามันอันนี้มันขายได้หรือใครไปในทางไหนผมรับซื้ออะไรยังไงมาคอมเมนต์ได้นะผมแบ่งแยกขายนะสำหรับแฟนเพจหรือแฟนคลับในเพจ Facebook ของผมนะครับ Facebook YouTube นะฮะในช่อง STYLE BUCK ผมก็ถ้าเป็นลูกค้าแล้วก็เป็น แฟนคลับด้วยผมแยกขายให้แน่นอนตัวเดียวผมก็ขายนะครับถ้าเป็นสำหรับแฟนเพจนะฮะหรือทุกๆคนเข้ามาหรือคนรู้จักแนะนำได้นะอยากได้กระจังกระจัง เอ็ม จี ก็ขายอยากได้เครื่องมอเตอร์อยากได้โช้คผมก็ ขายหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ